พี่เชษฐาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอ๋อหรือว่าได้รับแล้วสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับอยู่อยู่จังหวัดตากใช่ไหม
ใช่ครับครับจังหวัดตากครับ
จังหวัดตาก
อืม
ได้เงินเยียวยาน้ำท่วมแล้วยัง
ได้แล้วครับได้เมื่อวานครับเงินเข้าเมื่อวานประมาณบ่ายโมงกว่าครับ
โอ
โอ้เช็คตลอดเลยแสดงว่าเช็คบัญชีธกสฮะ
้ย ยินดีด้วย อืม
ฮะวันก่อนโทรมาตามบอกยังไม่ได้ทีมงานขึ้นภาพเลยขึ้นภาพมาด้วยนะ
ครับ
ขึ้นภาพมาด้วยนะครับ
ครับ
น้ำท่วมเสียหายนาข้าวนะใช่ไหมที่เสียหายใช่ไหม
ครับครับนาข้าวครับ
อืม
นาข้าว เป็นทะเลไปเลยนะครับอยู่อำเภออะไรในจังหวัดตาก
อยู่อำเภอสำเงาครับ
สามเงา
สามเงา
ครับอำเภอ
ทีมงานขึ้นภาพด้วยถ้ามีภาพของพี่เข้ามาด้วย
ตำบลตำบลสำเงาอำเภอสำเงาจังหวัดตากครับหมู่สองครับ
ครับ
เขื่อนเขื่อนเขื่อนภูมิพลนี่อยู่สามเงาเนาะ
ใช่ใช่ครับนี่ใกล้เขื่อนภูมิพลประมาณเจ็ดโลครับบ้านติดแม่น้ำปิงอยู่ครับ
เออได้น้ำจากเขื่อนอยู่ใช่ไหม
ก็ ก็ไม่ไม่ได้ใช้น้ำเขื่อนเลยครับ
อืมแต่ใช้
ใช้น้ำบ่อบาดาลครับแถวหมู่หมู่สองสำเงานี่ครับ
ใช้บ่อบาดาล เออเดี๋ยวได้ไปไปภาพไปภาพแรกก่อนไปภาพแรกก่อนทีมงานครับ ไปไปภาพแรกก่อนนี่ภาพเนี่ย
อืม
จากภาพที่เป็นนาสีเขียวแบบนี้นะ
ครับ
ทีนี้มาภาพถัดไปครับ เนี่ยเป็นไงครับ
อันนี้นาเหรอ
<laughs> ใช่น้ำท่วมหมดเลยน้ำท่วมหมดเลย
<laughs> เหมือนทะเลเหมือนคลองเลยนะ
เออน้ำท่วมหมดเลยทีนี้ก็โอเคที่หลายท่านโทรมาตามเราว่าช่วยตามให้ทีเงินเยียวยาน้ำท่วมปีหกห้าเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้ใช่ไหมพี่เชษฐาก็ถามมาเนาะตามมาเหมือนกันนะ
เออ มิดเลย อืม
จะตามตลอดครับ
อ่าสุดท้ายก็เงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ได้เท่าไหร่ครับ
ตามคุณถนน ผมเก้าไร่ได้เงินหนึ่งหมื่นสองพันหกสิบบาทครับ
หมื่นสองพันหกสิบบาทนะพอได้เป็นทุนต่อนะพี่นะ
หนึ่งสอง
ครับครับได้เป็นทุนต่อก็ดีใจได้
พอนะ พอได้เป็นทุน
ได้ประมาณครับ
ตอนนี้ปลูกอะไรข้าวโพดอ่ะภาพถัดไปเป็นข้าวโพดเหรอ
และตอนนี้ปลูกข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ครับ
ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วตอนนี้ถ้าดูถ้าดูภาพตอนนี้มันแล้วเมื่อไหร่จะหักได้อะครับ
อืม
แต่ตอนข้าวโพดนี่มันอายุร้อยยี่สิบวันครับตอนนี้ได้หกสิบวันแล้วครับได้สองเดือนแล้วครับ
เหลืออีกเดือนหนึ่ง
เหลือเดือนเดียว
เหลืออีกเดือนหนึ่งได้หัก
ยังยังไม่ใช่ครับยังอีกสองเดือนครับ
อ๋ออีกสองอ๋อสี่เดือนร้อยยี่สิบวันสี่เดือนอีกสองเดือน
อีกสองเดือน
ครับครับสี่เดือนอีกสองเดือนครับ
แล้วข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่คนกินได้ไหมหรือว่าต้องให้สัตว์กินอย่างเดียว
และส่วนมากจะไม่ค่อยกินกันครับจะเอา
อืม
เอาขายให้พวกพวกเท่าแก่ที่ว่าไปทำอาหารสัตว์ครับจะมารับซื้อครับ
เม็ดมันแข็งเลี้ยงสัตว์นะ เออ ปีที่แล้วเป็นไง ที่ผ่านมานี่ข้าวโพดกิโลเท่าไหร่
ปีที่แล้วราคาถูกครับ ประมาณหกบาทเจ็ดบาทเป็นที่ครับ
หกบาทเจ็ดบาทเนาะ
แต่ตอนนี้ดีหน่อยครับที่ว่าช่วงที่คน
เออ
ไอ้ บางบางไอ้คนที่เขาทำไปก่อนได้เก้าบาทกว่ากันครับ
อืม
ตอนนี้ก็ราคาดีหน่อย
รัฐบาลก็ประกันรายได้ที่ประมาณสักแปดบาทเนาะได้เก้าบาทก็เกินราคาประกันนี่ผมถามพี่
ครับ
เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมาครับแต่ตอนนี้ลดราคามาแล้วครับเหลือปาดประมาณแปดบาทกว่าครับ
เชษฐาตรงๆนะ เออถามพี่ตรงๆนะได้ข้าวโพดพี่เนี่ยเผาแล้วปลูกเปล่า
ตอนนี้ ที่ชาวบ้านไม่ได้เผากันครับตอนนี้ที่เขาดูดไปแล้วเขางดห้ามเผาครับ
อืมดีแล้วอย่าเผานะพี่นะมันก่อมลพิษนะโอเค
ไม่มีเผาไม่ได้ครับตอนนี้
ได้ครับพี่ครับก็แจ้งความคืบหน้าให้ทราบว่าที่ทวงถามว่าเงินเยียวยาน้ำท่วมเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้ของพี่ที่สามเงาจังหวัดตากเงินเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะยินดีด้วยนะพี่นะรัฐบาลช่วยเหลือนะ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณรายการ คุณแน่นอนมากๆเลยครับที่ช่วยติดตามให้ด้วยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
แม้จะไม่มาก แต่รัฐก็ช่วย
ใช่ครับ